วันนี้ค่ะเรามีวิธีในการดูแลสุขภาพด้วยสมุนไพรไทยมาฝากทุกคนสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องการหายใจหายใจไม่สะดวกจะทำให้เราหายใจได้คล่องมากขึ้นนะคะคนที่เป็นโควิดอยู่แล้วก็สามารถนำไปทำได้โดยเราจะใช้สมุนไพรก้นครัวของเราเลยค่ะขั้นตอนก็คือให้เรานำสมุนไพรมาหั่นให้มีขนาดเล็กลงนะคะไม่ว่าจะเป็นตะไคร้มะกรูดค่ะสิ่งที่มีกลิ่นหอมต่างๆเอามาใช้ได้เลยค่ะถ้าเรามีข่ามีขิงมีกระชายก็สามารถนำมาร่วมด้วยได้นะคะหั่นให้เขามีขนาดเล็กลงค่ะโอเคนะคะเราก็หั่นไปเรื่อยๆเสร็จแล้วนะคะมาดูกันต่อมีอะไรอีกตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของกระเทียมเนาะแนะนำว่าเราควรจะใช้เป็นกระเทียมกลีบใหญ่กลีบเล็กมันจะมีกลิ่นที่ไม่ค่อยพึงประสงค์เท่าไหร่ถ้าใครไม่ชอบมันเนาะอ่าตรงนี้ก็จะเป็นหอมค่ะเราจะใส่ทุกอย่างลงไปในกะละมังเดียวกันให้สมุนไพรเนี่ยรวมอยู่ในที่เดียวกันหลังจากนั้นเราก็จะต้มน้ำให้เดือดนะคะเราจะใช้น้ำร้อนในการสุมยาอ่าน้ำเดือดแล้วค่ะเทลงไปบนสมุนไพรของเราให้พอท่วมเนาะถ้าใครมีพิมเสนใส่พิมเสนลงไปเพิ่มได้นะคะหลังจากนั้นเราก็จะเข้าสู่วิธีในการสุมยาง่ายๆเลยค่ะเราจะใช้ผ้าขนหนูมาคลุมเอาไว้แล้วเราก็จะสูดดมไอระเหยจากสมุนไพรนะคะเราจะทำเป็นรอบๆรอบละประมาณ สามถึงห้า นาทีแล้วก็หยุดพักนะคะรวมแล้วก็ประมาณ สิบห้า นาทีด้วยกันนะคะทำแล้วรับรองว่าจมูกโล่งแน่นอนค่ะวิธีนี้สามารถทำตามกันได้ที่บ้านง่ายๆเลยค่ะ